สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์กันอีกแล้วเนาะอาจารย์วิไลทีนี้ในวันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เราก็ก็จะมาเรียนกันในเรื่องของปริมาตรอัด อ่ะทีนี้ ในก่อนหน้านี้เราก็เรียนเรื่องปริมาตรดูดมาแล้วเนาะวันนี้ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่อง ปริมาตรอัดค่ะ อ่ะ มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะอ่ะมาดูความหมายของปริมาตรอัดก่อนค่ะ ปริมาตรอัดค่ะ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ปริมาตรห้องเผาไหม้ โอเคไหมปริมาตรอัดหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เอ่อปริมาตรห้องเผาไหม้ซึ่งหมายถึงอะไรหมายถึงปริมาตรที่ ปริมาตรที่อยู่ระหว่างศูนย์ตายบนจำศูนย์ตายบนได้เนาะปริมาตรที่อยู่ ที่อยู่ระหว่างศูนย์ตายบนค่ะของกระบอกสูบ ก็คือ ที ดี ซี นั่นแหละจนถึงผนังด้านบนของ อ่าของฝาสูบ ซึ่งอาจารย์เคยบอกไปแล้วตอนคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ อืม เกี่ยวกับคำจำกัดความที่อยู่ในเรื่องของคำจำกัดความ เอ่อส่วนประกอบภายในของกระบอกสูบอะค่ะว่าส่วนไหนเป็นยังไงอะไรแบบนี้ อ่ะก็คือปริมาตรอัดหรือว่าปริมาตรห้องเผาไหม้เนี่ยหมายถึงปริมาตรที่อยู่ระหว่าง ศูนย์ตายบนของกระบอกสูบของกระบอกสูบอะค่ะก็คืออยู่ในช่วงตรงนี้ เนี่ยช่วงเนี้ย ศูนย์ตายบนของกระบอกสูบค่ะ จนถึงจนถึงผนังกระบอกสูบผนังอะ ผนังอะอ่ะตรงเนี้ยผนัง ดังรูปตรงนี้ค่ะก็คือตรงเนี้ยผนังด้านบนฝาสูบตรงเนี้ยอันเนี้ยฝาเห็นไหมคะตรงเนี้ยฝาผนังด้านบนก็คือด้านในอะตรงเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าผนังด้านบนฝาสูบ ก็คือจนถึงจนถึงผนังด้านบนฝาสูบของฝาสูบ แล้วก็ระยะความสูงของห้องเผาไหม้ค่ะคือ คือ C คือ C หรือ clearance ถูกไหมจำได้ไหมของเอ่อเมื่อ คลิปก่อนหน้านี้น่าจะเป็นคลิปที่ห้าถ้าอาจารย์จำไม่ผิดอืม อะค่ะ ก็จะอธิบายไว้ว่าเออ ระยะตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหน อะไรแบบนี้ค่ะอันนี้คือปริมาตรอัดเนาะ ระยะตั้งแต่ ที ดี ซี จนถึงผนังฝาสูบตรงนี้ ซึ่งมันมีหน่วยเหมือนกันค่ะคือมีหน่วยเป็น C เอ่อ ซี เอ็ม กำลังสามหรือ ซี ซี ซึ่งมันก็คือลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นแหละค่ะ โอเคไหม ดังนั้นปริมาตรอัดค่ะ ปริมาตรอัดเนาะก็คือ ปริมาตรห้องเผาไหม้นั่นแหละก็คือปริมาตรที่อยู่ระหว่างจุดตรงนี้ก็คือจุดตายบน จนถึงผนังของฝาสูบก็คือ ตรงนี้อันนี้คือฝาสูบอีกรอบนะ ตรงนี้คือฝาสูบถูกไหมดังนั้นผนังบนค่ะของฝาสูบโอเคไหมจากรูปเลยดูจากรูป แล้วก็ระหว่างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือระยะจากตั้งแต่ระยะตั้งแต่ปริมาตรก็คือระยะระหว่างศูนย์ตายบนจนถึงฝาบนของฝาสูบเนี่ยผนังผนังด้านบนของฝาสูบอะค่ะ เราเรียกว่าระยะความสูงของห้องเผาไหม้ก็คือระยะ C ตรงนี้คือระยะ C ระยะความสูงของห้องเผาไหม้ค่ะ อ่ะ นี่เรามาดูค่ะวิธีการคำนวณหาปริมาตรอัด วิธีการคำนวณหาปริมาตรอัดค่ะ ปริมาตรอัดสามารถคำนวณหาได้โดยนำพื้นที่หน้าตัดของกระบอกสูบนำพื้นที่หน้าตัดของกระบอกสูบค่ะ คูณระยะความสูงของห้องเผาไหม้ คูณระยะความสูงของห้องเผาไหม้ และคูณจำนวนสูบค่ะ ว่าใช้จำนวนกี่สูบ ก็เราก็จะทราบค่ะค่าปริมาตรอัดได้เลยของเครื่องยนต์ หรือจะเขียนจากสูตรก็คือเขียนได้จากสูตรก็คือ ปริมาตรอัดเท่ากับพื้นที่หน้าตัดของกระบอกสูบ คูณระยะความสูงของห้องเผาไหม้ คูณจำนวนสูบ ซึ่งปริมาตรอัด ปริมาตรอัดภาษาอังกฤษก็คือ clearance clean C L E A R A N C E clearance clearance volume หรือตัวย่อก็คือ วี ซี ค่ะ วี ซี ค่ะ ปริมาตรอัด ดังนั้นปริมาตรอัด วี ซี วี ซี วี ซี เท่ากับ A คูณ C คูณ K ซึ่ง A คืออะไร A คือพื้นที่หน้าตัดของกระบอกสูบค่ะ C คือระยะความสูงของห้องเผาไหม้ ส่วนส่วน K คืออะไร K คือจำนวนสูบค่ะ เหมือนเดิม ซึ่ง A เหมือนเดิมค่ะ หาพื้นที่หน้าตัดเหมือนเดิมค่ะ A เท่ากับพื้นที่หน้าตัดก็คือหาได้จากพายคูณ d กำลังสองส่วนสี่อาจารย์ไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะว่า เออ d คืออะไรพายมีค่าเท่าไหร่ ดังนั้นค่ะ วี ซี ของเธอค่ะ จะเท่ากับพายคูณ d กำลังสองส่วนสี่คูณ c และคูณ k ซึ่ง วี ซี คืออะไร วี ซี ก็คือปริมาตรอัด บอกไปแล้ว D คือขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลาง C คืออะไร C คือระยะความสูงของห้องเผาไหม้ K คือจำนวนสูบ ปริมาตรอัดมีหน่วยเป็น ซี เอ็ม กำลังสามหรือ ซี ซี นะคะ ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ เซนติเมตร ดังนั้นถ้าหน่วยเป็นหน่วยอื่น ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเซนติเมตรนะคะ โอเคไหม แล้วก็ระยะความสูงของห้องเผาไหม้ก็คือเซนติเมตรเหมือนกัน อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างค่ะ ในการคำนวณหาปริมาตรอัด แค่เธอจำสูตรได้ค่ะ ยังไงเธอก็ทำได้ค่ะ เพราะว่าโจทย์มันคงมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นที่เธอจะทำไม่ได้เนาะ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ เครื่องยนต์สี่สูบ เครื่องยนต์สี่สูบสี่จังหวะค่ะ เครื่องยนต์สี่สูบสี่จังหวะเครื่องหนึ่งมีขนาด บอคูณสโตรก เท่ากับ แปดสิบคูณแปดสิบสองมิลลิเมตร เอ็ม เอ็ม อย่าลืมนะ เอ็ม เอ็ม คือมิลลิเมตร โบคืออะไร อ่ะ ยังจำได้ไหม โบคืออะไร หลายคนน่าจะลืมอะ โบคือเส้นผ่านศูนย์กลาง สโตรกอะคะ สโตรกคือระยะชัก หรือว่าช่วงชัก นั่นเอง แปดสิบคูณแปดสิบสอง เขาบอกว่า ถ้าห้องเผาไหม้ เธอดูโจทย์ดีนะ โจทย์บางทีก็หลอกนะ ถ้าห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์สูง สิบห้า มิลลิเมตร จงคำนวณหาปริมาตรอัดของเครื่องยนต์ เขาให้คำนวณหาอะไร คำนวณหาปริมาตรอัดนะคะ คำนวณหาปริมาตรอัด ดังนั้นเธอต้องใช้สูตรปริมาตรอัดนะคะ สูตรคือ วี ซี เท่ากับ วี ซี เท่ากับ A คูณ C คูณ K ใช่ไหม ดังนั้น โจทย์ วิธีทำ หา ปริมาตร อัด ของเครื่องยนต์ หาปริมาตรอัดของเครื่องยนต์ค่ะ ก็คือ วี ซี ดังนั้นสูตรก็คือ อ่า วี ซี เท่ากับ A คูณ C คูณ K ซึ่ง A มี A คือ A เท่าไหร่ A หายังไงก็คือ เขียนใหม่เป็น วี ซี เท่ากับ พาย ถูกไหม พายคูณ D กำลังสองส่วนสี่ แล้วก็คูณ C คูณ K อ่ะ สิ่งที่เธอต้องหาค่ะ เธอดูด้วยว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้ เราได้สูตรแล้ว เราจำสูตรได้ก็คือ วี ซี เท่ากับ พายคูณ พาย d กำลังสองส่วนสี่คูณ c คูณ k ดังนั้นโจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง อ่ะ เธอต้องดูว่าโจทย์กำหนดอะไรให้ โจทย์กำหนด กำหนดอะไรบ้าง อันแรกเลยกำหนดเส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ สิ่งที่เธอต้องหาคือเส้นผ่าศูนย์กลาง มี C แล้วก็มี K นะ อ่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ คือ D เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับเท่าไหร่เขาให้มา คือ bro ใช่ไหม bro คือเส้นผ่าศูนย์กลาง bro เส้นผ่าศูนย์กลางคือ แปดสิบ ค่ะ ดังนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางคือ แปดสิบ แต่ แปดสิบ หน่วยเป็นมิลลิเมตรค่ะ ดังนั้นหน่วยเป็นมิลลิเมตรต้องเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรค่ะ ถ้าจากรูปก็ดูชัดเจน เปลี่ยนมิลลิเมตรเป็นเซนติเมตรค่ะ ก็คือ สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร ดังนั้นถ้า แปดสิบ มิลลิเมตร ก็จะเท่ากับ แปดสิบ มิลลิเมตร คูณ หนึ่ง เซนติเมตร ส่วนด้วย สิบ มิลลิเมตร มิลลิเมตรตัดมิลลิเมตร อ่ะ เดี๋ยวไม่เห็น มิลลิเมตรตัดมิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ สิบ ตัด แปดสิบ เหลือ แปด ดังนั้น แปดสิบ มิลลิเมตร เท่ากับ แปด เซนติเมตรค่ะ อืม ต่อไป อะไรต่อหา C ค่ะ C คืออะไร C คือระยะของห้องเผาไหม้ ดังนั้นคืออะไร คือตัวนี้ค่ะ ถ้าห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์สูง นี่ สิบห้า มิลลิเมตร นี่ตรงนี้ เห็นไหม จากรูปนะคะ จะเห็นได้ชัดเลย ระยะห้องเผาไหม้ก็คือส่วนตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ ถูกไหม ดังนั้นจากรูปก็ตอบได้เลยว่าระยะห้องเผาไหม้ก็คือ สิบห้า มิลลิเมตร ดังนั้น C ของเธอคือระยะห้องเผาไหม้ก็คือ C เท่ากับ สิบห้า มิลลิเมตร เปลี่ยนเป็นเซนเหมือนกันค่ะ ดังนั้น สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร ถ้า สิบห้า มิลลิเมตร ก็จะเท่ากับ สิบห้า มิลลิเมตร คูณ หนึ่ง เซนติเมตร ส่วน สิบ มิลลิเมตร ก็ตัดมิลลิเมตรค่ะ สิบห้า สิบ กับ สิบห้า ตัดตัดเหลือ หนึ่งจุดห้า ดังนั้น หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่ง เซนติเมตร กลายเป็น หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ อ่ะ C เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ค่ะ เหลืออะไรอีก อ่ะ เหลือ K K กี่กระบอกสูบ สี่สูบค่ะ จากตัวตรงนี้ เห็นไหม เครื่องยนต์สี่สูบ สี่จังหวะ หมดยังครบหมดแล้วค่ะ เห็นปะ เราก็เอาค่า แทนค่าเลยค่ะ แทนค่า D C และ K เลย แทนค่าในสูตรค่ะ เดี๋ยว สักครู่นะคะ แทนค่าในสูตรนี้ อ่ะ หาสิ่งที่เขากำหนดให้ไว้เรียบร้อยแล้ว ลงมา ยกมันมาค่ะ อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขากำหนดมาให้แล้ว แทนค่าลงในสูตรเลยค่ะ ก็ได้เท่ากับค่าพายคือ ขอใช้เป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ดแล้วกัน ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ d d คือเท่าไหร่ อาจารย์ใส่วงเล็บ d คือแปดค่ะ เป็นแปดกำลังสอง ส่วน ส่วนสี่ค่ะ คูณ c คือ หนึ่งจุดห้า k คือสี่ค่ะ เนี่ย เหมือนกัน ตัวนี้ค่ะ ก้อนนี้มองให้มันเป็นเศษส่วนนะ หารกับก้อนนี้ซึ่งสี่มีส่วนเป็นหนึ่งนะคะ เราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ก็คือตัวนี้ กับตัวนี้ค่ะ เราก็จะได้เป็น สี่มีส่วนเป็นหนึ่งนะ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด แปดคูณแปดเป็นหกสิบสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า คูณสี่ แล้วก็คูณสี่ เออ โทษค่ะ คูณหนึ่งส่วนสี่ มาจากตรงไหน หนึ่งส่วนสี่ มาจากตัวนี้ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เสร็จแล้วมันจะตัดกันได้ค่ะ สี่ตัดสี่ เธอก็จะเหลือแค่ ยี่สิบสอง คูณหกสิบสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า อ่ะ จะไม่ใส่เครื่องหมายคูณแล้วกัน ขอใส่เป็นคูณแบบนี้ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ ส่วน เจ็ด อ่ะ คูณค่ะ เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบสอง คูณ หกสิบสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า สองพัน หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนอะไร ส่วนเจ็ดค่ะ ก็คือหารเจ็ด มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คิดได้เท่ากับอาจารย์ไหมเนี่ย อ่ะ มีค่าเท่ากับ สามร้อยหนึ่งจุด เจ็ดหนึ่งสี่ ใช่ไหม หน่วยคือ ซี เอ็ม กำลังสามค่ะ หรือจะเป็น ซี ซี ก็ได้ ทำไมถึงหน่วยเป็น ซี เอ็ม กำลังสาม ง่ายๆเลยค่ะ ตรงเนี้ย ไอหน่วยเนี้ย เนี่ย เนี่ย หน่วยก้อนเนี้ยมันเป็นหน่วยพื้นที่ใช่ไหม หน่วยพื้นที่ตัวนี้มันคือ ซี เอ็ม กำลังสองแล้ว ส่วนตัวนี้ นะ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ซี เอ็ม แล้วค่ะ ตัวนี้ พอ ซี เอ็ม กำลังสองคูณกับ ซี เอ็ม ก็กลายเป็น ซี เอ็ม กำลังสาม แค่นั้นเอง เพราะว่าก้อนนี้มันเป็นพื้นที่ไง พื้นที่หน่วยมันคือกำลังสอง ถูกไหมคะ ก็คือตาราง อ่ะ ทีนี้ลองคิดนะ ถ้าสมมติว่ายี่ อ่า ค่าพายอะค่ะ อาจารย์ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ สามจุดหนึ่งสี่ อาจารย์ใช้ค่าพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ เนาะ ลองคิดนะ เราจะได้เท่ากับ วี ซี อ่ะ เดี๋ยว วี ซี ค่ะ เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณแปด กำลังสอง คูณ หนึ่งจุดห้า คูณสี่ ตัวนี้อย่าลืมส่วนสี่ด้วย เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ หกสิบสี่ สามจุดหนึ่งสี่ คูณหกสิบสี่ จะได้เป็น สองร้อยจุดเก้าหก แล้วก็คูณ หนึ่งจุดห้า ส่วน สี่ ตัด สี่ ได้ค่ะ ก็จะเหลือ ก็จะได้เป็นคูณ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ สาม ศูนย์หนึ่งจุดสี่สิบสี่จุดสี่สี่ค่ะ เห็นไหมมันต่างกันนิดหน่อยค่ะ อยู่ที่ว่าเลือกใช้ค่าพายเท่าไหร่ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ อันนี้คือคำตอบค่ะ อันนี้เป็นคำตอบที่ใช้ค่าพาย ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ อันนี้จะเป็นคำตอบที่ใช้ค่าพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ ดังนั้นค่ะ ปริมาตรอัด ปริมาตรอัดของเครื่องยนต์เครื่องนี้ค่ะ มีค่าเท่ากับ สามร้อยหนึ่ง ตอบอันนี้ก็ สามร้อยหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งสี่ นะคะ ซีซี หรือลูกบาศก์เซนติเมตรต่อไปมาดูข้อที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สอง เขาบอกว่าเครื่องยนต์สี่สูบค่ะ สี่จังหวะ เครื่องยนต์สี่สูบสี่จังหวะเครื่องหนึ่ง มีขนาด อ้อ ลืมข้อเมื่อกี้ ขอโทษค่ะ ลืมข้อเมื่อกี้ก่อน ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเมื่อกี้ก่อนค่ะ เธอสังเกตอะไรไหม เขาให้สโตรกมา ให้ระยะชักมา แต่ได้ใช้ไหมคะ ไม่ได้ใช้ถูกไหม อ่ะ เมื่อไม่ได้ใช้ เธอก็ไม่ต้องเอามาใช้ค่ะ อย่าไปสรรหาบอกว่า เอ้ย เขากำหนดมาให้ เราก็ต้องใช้อย่างนี้ มันไม่ใช่นะคะ ก็คือถ้าเขากำหนดมาให้ แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเขียน เราก็ไม่ต้องเขียนค่ะ มันไม่ได้ใช้ เราก็ไม่ต้องเขียนแค่นั้นเองค่ะ โอเคไหม อ่ะ โอเค อ่ะ ข้อสองค่ะ เครื่องยนต์สี่สูบสี่จังหวะเครื่องหนึ่งค่ะ มีขนาดโบรคูณสโตรกเท่ากับ ห้าสิบ คูณ ห้าสิบสอง มิลลิเมตร ห้าสิบคูณห้าสิบสองมิลลิเมตรตามลำดับ ถ้าห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์สูง ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร จงหาจงคำนวณหาปริมาตรอัดของเครื่องยนต์ค่ะ อ่ะ วิธีทำ หาอะไร เขาให้หา ปริมาตร อัด ของ เครื่อง ยนต์ ซึ่งคืออะไร วี ซี ค่ะ เราจะหาได้จากสูตรอะไร หาได้จาก สูตร วี ซี ค่ะ เท่ากับ พาย d กำลังสองส่วนสี่ ก็คือพายคูณ d นั่นแหละ คูณกับ C คูณกับ K เรียบร้อย พอเราได้สูตรเราก็ต้องมาหาว่า เอ้ย เราจะแทนอะไรบ้าง เขาต้องการหา วี ซี ถูกไหม ต้องการหาตัวนี้ค่ะ แปลว่าเธอต้องหาทุกๆตัวค่ะ แปลว่าโจทย์เขากำหนดมาให้แน่ D หากำหนด D กำหนด C กำหนด K มาให้แน่นอนค่ะ อ่ะ ดังนั้นโจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง เขียน โจทย์กำหนด ให้ โจทย์กำหนดให้ เอาอะไรก่อน เอา D ก่อนก็ได้ D คือเส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางคืออะไร โบ อย่าลืมนะ นี่เส้นผ่าศูนย์กลางนะ สโตรกคืออะไร สโตรกคือระยะชัก ซึ่งได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้นะคะ ไม่ต้องเอามาคำนวณนะ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ ห้าสิบ มิลลิเมตรค่ะ ทีนี้มิลลิเมตรเขาบอกแล้วต้องเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรค่ะ อ่ะ เปลี่ยนตรงนี้แหละ สิบมิลลิเมตรค่ะ เท่ากับหนึ่งเซนติเมตร ดังนั้นถ้า ห้าสิบมิลลิเมตร เท่ากับ ห้าสิบมิลลิเมตร คูณหนึ่งเซนติเมตร ส่วนด้วยสิบ มิลลิเมตร อ่ะ เสร็จแล้วตัดมิลลิเมตรค่ะ สิบตัดห้าสิบ ดังนั้นเท่ากับห้าเซนติเมตรค่ะ ต่อไปหาอะไรต่อ หา C ก็ได้ C คืออะไร C คือระยะห้องเผาไหม้ค่ะ ระยะห้องเผาไหม้สูงเท่าไหร่ ศูนย์จุดเก้า ค่ะ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ ดังนั้นเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรเหมือนกัน สิบ มิลลิเมตรเท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร ดังนั้นถ้า ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร เท่ากับ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร คูณ หนึ่ง เซนติเมตร ส่วนด้วย สิบ มิลลิเมตร มิลลิเมตรตัดมิลลิเมตรอยู่แล้วค่ะ แล้ว ศูนย์จุดเก้า หาร สิบ ก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เซนติเมตร อ่ะ ได้ ศูนย์จุดเก้า เซนติเมตรนะคะ โอเค ได้ C แล้ว เหลืออะไร เหลือ K ค่ะ K คืออะไร K คือจำนวนกระบอกสูบเท่าไหร่ สี่สูบค่ะ อ่ะ ดังนั้นแทนค่าเลยค่ะ แทนค่า D C K หน้านี้คงไม่พอ เดี๋ยวไปต่ออีกหน้านะคะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ โอเคค่ะ เขากำหนดอะไรมาบ้าง หาไว้หมดแล้ว แค่เอามาแทนค่า อ่ะ แทนค่าเลยค่ะ ได้มาละ งั้น V C เท่ากับค่าพาย ขอใช้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ แล้วกัน ในข้อนี้ สามจุดหนึ่งสี่ อย่างเดียวนะ อาจารย์ไม่ทำ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ให้ดูนะ D คือ ห้า ค่ะ ห้า ยกกำลังสอง ส่วน สี่ คูณ C คือ ศูนย์จุดเก้า เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์เก้า ค่ะ เปลี่ยนเป็นเซนติเมตรละ เวลามาใช้ เอามาใช้ เอาใช้หน่วยเซนติเมตรมาใช้นะ อ่ะ คูณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า แล้วก็คูณจำนวนกระบอกสูบค่ะ จำนวนสูบก็คือ สี่ สูบ สี่ตัดสี่ได้ค่ะ นั้นเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ยี่สิบห้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ยี่สิบห้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ค่ะ ได้เท่าไหร่ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ยี่สิบห้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เท่ากับ เท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์หกหกห้า อ่ะ เจ็ดจุดศูนย์หกห้า ค่ะ หน่วยคือ ซี เอ็ม กำลังสาม หรือ ซี ซี ก็ได้ค่ะ ดังนั้นค่ะ ปริมาตรอัดของเครื่องยนต์ดังนั้นปริมาตรอัดของเครื่องยนต์ค่ะ มีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์หกห้า ซี ซี ค่ะ โอเคนะ งั้นย้ำอีกรอบค่ะ ปริมาตรอัดกับปริมาตรดูดต่างกันนะ ปริมาตรอัดก็คือปริมาตรที่อยู่ระหว่างจุดศูนย์ตายบนอะ อ่ะ จำได้เนาะ จุดศูนย์ตายบนตรงเนี้ย เนี่ย จนถึงผนังด้านบนค่ะ ฝาสูบ ผนังด้านบนฝาสูบ อันนี้ฝาบนเนาะ อันนี้ฝาของฝาสูบ ผนังด้านบนของของฝาสูบค่ะ อ่ะ อันนั้นแหละคือปริมาตรอัดหรือว่าปริมาตรห้องเผาไหม้ โอเคนะคะ เนี่ยจำสูตรให้ได้นะ สูตรไม่ยากค่ะ สูตรไม่ยาก แค่เธอต้องจำว่า เออ ตัวไหนหมายถึงอะไรแบบนั้นนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แหละ เพราะว่า เออเราก็เหลืออีกเรื่องนึงก็คือเรื่องอะไรนะคะ ปริมาตรกระบอกสูบรวมเนาะ เดี๋ยวปริมาตรกระบอกสูบรวมเรามาเรียนกันในอีกวิดีโอนึงนะคะ ในวัน ในวันที่ วันที่ วันที่สาม โอเคเนาะ วันที่สามกันยาค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ถ้ามีประโยคไหนหรือคำพูดไหนที่เอ่อผิดพลาดไป ก็อาจารย์ก็ขอขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณค่ะ